3 สิ่งที่คุณต้องรู้ก่อนที่คุณจะส่งลูกไปเรียนโปรแกรม EP ค่ะ คุณใช่ไหมคะที่อยากจะให้ลูกพูดภาษาอังกฤษได้ เบื่อแล้วการศึกษาไทย เบื่อแล้วโรงเรียนไทย ก็เลยยอมจ่ายเงินแพงๆ บางที่อาจจะเป็นหมื่นเป็นแสนนะ เพื่อที่จะให้ลูกเนี่ยไปเรียนโปรแกรม EP ในวันนี้นะคะ ถ้าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่กำลังตัดสินใจแบบนั้นนะ ไก่มี 3 checklist นะคะ ให้คุณเนี่ยลองไปเช็คกับตัวเองดูก่อนว่า คุณควรจะส่งลูกเนี่ยไปเรียน EP หรือเปล่า checklist ที่ 1 นะคะ การที่คุณเห็นเด็กที่เขาเรียน EP หรือเด็กที่อยู่ในโฆษณาตามอินเทอร์เน็ต แล้วเขาสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ค่ะ คือคุณเห็นเพียงแค่ผลลัพธ์เท่านั้น แต่สิ่งที่คุณไม่เห็นก็คือเบื้องหลังของผลลัพธ์นั้นค่ะ คุณลองนึกภาพของภูเขาน้ำแข็งนะคะ ภูเขาน้ำแข็งที่คุณมองเห็นเนี่ย คือภูเขาน้ำแข็งที่โผล่ขึ้นจากพ้นน้ำแล้ว แต่สิ่งที่คุณมองไม่เห็นนั่นก็คือสิ่งที่อยู่ภายใต้ของภูเขาน้ำแข็งค่ะ กว่าที่เด็กคนหนึ่งเขาจะสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้เนี่ย เขาก็จะต้องเริ่มต้นจากการฟัง ฟังเยอะๆ เสร็จแล้วพอเขาฟังได้เยอะมากพอเนี่ย เขาถึงจะเริ่มสื่อสารอาจจะเป็นคำๆหรือเป็นประโยค แล้วมันต้องมีความถี่มากพอที่จะทำให้เขาเกิดผลลัพธ์ นั่นก็คือเขาสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ค่ะ แต่คนส่วนใหญ่ที่ไม่สามารถ สอนลูกให้พูดภาษาอังกฤษได้ หรือเด็กที่เรียน EP แล้วไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้เนี่ย มักจะไม่มีความอดทนเพียงพอที่จะสร้างฐานภูเขาน้ำแข็งให้โผล่ขึ้นมาจากพื้นน้ำค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะให้ลูกสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้เนี่ย คุณจะต้องมีบรรยากาศที่เป็นภาษาอังกฤษ และมีความถี่ในการใช้ภาษาอังกฤษกับลูกให้มากอย่างเพียงพอค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือโรงเรียน EP แต่ละที่อะค่ะ มีมาตรฐานไม่เท่ากัน บางที่ค่าเทอมแพงหน่อย เขาก็จะมีมาตรฐานค่อนข้างสูง แต่บางที่ค่าเทอมไม่ได้แพงมาก อาจจะสัก 20,000 30,000 เนี่ย มาตรฐานในการคัดครูเนี่ยก็จะลดต่ำลงมา อย่างโรงเรียนที่น้องมิวสิกเรียนนะคะ ค่าเทอมก็จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาท ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ระดับปานกลาง ค่าเทอมไม่ได้สูงมาก แต่เขาจะเปลี่ยนครูค่อนข้างบ่อย แล้วก็มีวิชาเรียนที่เป็นเรียนกับอาจารย์ต่างชาติเพียงแค่ 3 วิชาเท่านั้น ซึ่งความถี่ในการใช้ภาษาที่โรงเรียนเนี่ยมีค่อนข้างน้อย แต่สิ่งที่ไก่ทำก็คือไก่เพิ่มโอกาสให้น้องมิวสิกสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษกับไก่ได้ด้วย และสิ่งนี้นะคะ มันก็ทำให้น้องมิวสิกเนี่ยสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ ก่อนที่เขาจะมาเรียนหลักสูตร EP ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ครูฝรั่งเพียงแค่คนเดียวไม่สามารถดูแล เด็กทั้งหมดได้ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือจะต้องรู้จักพึ่งพาตนเองด้วย ไม่ได้เอาแต่พึ่งอาจารย์ฝรั่งอย่างเดียวค่ะ และคลิปนี้นะคะ ไก่ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าคุณเห็นด้วยกับสิ่งที่ไก่พูด หรือมีคำถามสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาสอบถามไก่ได้ค่ะ และถ้าใครชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดใจ กดแชร์ให้ครูแม่ไก่ด้วย และก็อย่าลืมกดติดตามครูแม่ไก่ทั้ง 3 ช่องทางนะคะ Facebook YouTube สร้างลูก2ภาษาได้ง่ายๆ สไตล์ครูแม่ไก่ กดติดตามครูแม่ไก่ใน TikTok ด้วยค่ะ ครูแม่ไก่สอนลูก2ภาษาแบบง่ายๆค่ะ และคลิปนี้ไก่ก็ต้องลากันไปก่อนค่ะ พบกับไก่ได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ